เอ่อโอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมนะครับดาก้อนอันดาซึ่งวันนี้ก็กลับมาไม่ใช่กลับมาเล่นแบบ Floppa อี พี ที่สองนะ วันนี้ Floppa ค่อนข้าง happy นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ อ่าก็เก็บตังค์ไปก่อนซื้ออาหาร แล้ว Floppa หิว แล้วตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สามพันใช่ไหมกะว่าจะเก็บนี่ซื้อไปเลย gaming เฮ้ย Floppa เป็นน่าจะไม่พอนี่อะไรเนี่ย นิโกเมดซื้อดูดิ เฮ้ย stop post เติมอาหารเองเหรอเฮ้ย ไม่ต้องซื้ออาหารแล้วกินไปกิน เก็บขี้ให้เองด้วยถือว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องทำอะไรเลย อ่าเดี๋ยวมันไปขี้แล้วให้นิโกะเก็บ เก็บนิโกะ ไม่ต้องซื้ออาหารละ ไปสิ่งที่ผมน่าจะต้องซื้อก็คือ auto click auto click ราคาห้าพันนะ อัตโนมัติน่าสนใจดี ไปนอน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  เฮ้ยที่มี rent เอาค่าเช่ามา tomorrow ก็ได้ สามพันแล้ว สี่พันสี่พัน โอ้ยตอนนิ้วเมื่อยหมดแล้วหยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจะครบแล้ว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  ไม่ไม่ไม่มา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  หยุดนะ เฮ้ยจังหวะนี้แหละ พ่อป้าหิว จังหวะพ่อป้ากินข้าวกินข้าวแบบศูนย์จุดหนึ่งวิโอ้โห สี่พันแปดเออห้าพันแล้ว ตอนนี้เราก็ ซักผ้าผมอาจจะซื้อเลยนะแต่ตอนนี้ซื้อ auto click ก่อนนะด้วย เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง คือมันมีเงินออกมาจาก Floppa ตลอดเวลาใช่ไหม คือสมมติผมเอามาตรงนี้ อ๋อฮะยังมีอยู่ แค่ตามเก็บกวาดเงิน มี something อยากได้อะไรล่ะ มี buy later โอ้มันเต็มไปหมด ผมไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะผมมีเนโก โย สองแสน คุยมันอีกรอบนึงดิผมเอามาเยอะเล่นน่ะ หนึ่งร้อยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มค่าเช่าซะเลย โอเคตอนนี้ผมก็มีอยู่สองพันสามร้อยนะ นี่ เนโกเมดสองจุดศูนย์ หนึ่งหมื่นน่าสนใจ เออเออ เออ กินข้าวเลยเนโกะอย่าลืมเก็บทีด้วย เอาเงินมา ไว้ซิ่งโยเลนนะ อ้าวได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนโกะเก็บเร็ว ให้เงินมันรีสปอนด้วยนี่ อาโย มีเรน เค ไร ได้มาร้อยหนึ่งอือฮึ เงินเป็นกอง นี่วิธีเรียกป๊อปป้าคือวิธีคือเดินตามหลังมันเห็นไหมครับงั้นก็มันเริ่มไม่ happy กับเราแล้วที่เรา กดตูดมันเยอะเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยไหม รู้สึกมันจะ max แค่เจ็ดสิบห้าหรือว่าเก็บผม bug ก็ไม่รู้นะฮะ เออ เอยู คุย เราไป เห็นไหมเนโกะ ผมว่าตอนนี้ผมมีเนโกะแล้วใช่ไหม ดูผมค่อยนี่แบบมาซื้อเนโกะหนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้ซื้อ ซ็อกก้า ดีไหมผมซื้ออะไรดี เกมมิ่ง บิงกุสเค มา ผมเพิ่งซื้อ อะไรไม่รู้ เอาเก็บเงินจากป้าให้ผมเลยเหรอ นี่ก็สวยเลย ห้าพันละซื้อซ็อกก้ากับคูณสองเงินดอก ซ็อกก้า เออซ็อกก้าเร็ว คล้ายๆป๊อปป้านะ แต่ว่ามันเป็นแมวแมวป่าเหมือนกันนะ ป๊อปป้าโอเค เอช ดี ที วี ดรอปบวกยี่สิบห้าครับนี่สอง น่าสนใจมาก สองหมื่นห้า แต่คุณต้องฟาร์มอีกยาวเพราะฉะนั้น เราเราจะเอาเมดเนโกะสองจุดศูนย์ก่อน เพื่อเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้ ว่าเนโกะอันแรกมันอาจจะกากไป อือฮึ พอป้าเริ่มไม่ happy สิบเจ็ดเจ็ดสิบห้า ช่วยกดอีกแรง หมื่นแปดโอเค โอเคโอเคโอเคใช้เท่าไหร่นะ สองหมื่นห้า ไม่นาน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 แป๊บเดียวเอาอยู่ห้าพัน พัน สองพัน สามพัน สี่พันโอเคเสร็จเสร็จเสร็จได้แล้วได้แล้ว โอเค เนโกะไม่เอาเอากิน เจียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมออกข้างนอกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอยากออกไปอ่ะมีอะไรให้เก็บด้วยน่ะใช่หรือเปล่า ไม่ทำยังไงถึงจะออกไปข้างนอกได้ มันมีกุญแจไหม สองหมื่นได้กุญแจบ้าน สองหมื่นได้กุญแจบ้าน แต่เอาเก็บตังค์ซื้อเนโกะก่อน ยูซับ เออตอนนี้ก็น่าจะต้องเก็บตังค์ให้ถึงสองหมื่น ป้าเริ่มไม่ happy แล้ว จังหวะนี้แน่ สองหมื่นแล้วเราก็น่าจะออกไปเดินนอกบ้านจะทำให้เรารวยขึ้นมั้ง ไม่สิทำให้ผมรวยขึ้นนะครับ อืม เสมอละ นี่อะไรน่ากลัวจัง นี่โกะไม่ไม่เอาแจบ้าน ร้อยปลดล็อก คืออะไรอ่ะ ที่เขียวอ่ะ อ่า เฮ้ย ฟังคูเฮ้ย มันเออเหมือน ปลาอะไรทุกอย่างหลังบ้านเยอะ อ่า ได้ไปด้วยได้ไปด้วยได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเฮ้ยร้านแม่มด ใช่ไหม อะไรอ่ะ คืออะไร ไม่รู้อะซื้อมาก่อน ซื้ออะไรไม่ได้เลยไม่มีไม่ช่วย เออ มันทำอะไรได้ เออ Where you go เดินไปไหนเนี่ย รดน้ำต้นไม้ซื้อห้าร้อยเหรอ ถูกถูก ตกปลาด้วย ตกปลาตกปลาตกปลา ปลาเอ้ยห้าร้อยเหมือนกันเฮ้ นี่ เห็นเท่เฮ้ย ดาบ ถ้ามันมีดาบแปลว่าผมต้องมีของพอสมควรแน่ เก็บ เออ เก็บไปก่อน ของเยอะ เอา ชิง ของแล้วเราซอสมา เฮ้ยป้าป้าหิวข้าวไอ้เนโกะทำงาน เนโกะ ทำงานดิ เออเนโกะอู้งาน อ๋อมันช้า นี่อะไรเนี่ยฟักกี้มีลูกด้วย ซื้อเนโกะ วี สอง โดยด่วน วี หนึ่งเฮ้ อ๋อเดินเร็วขึ้นเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่เน่นี่เน่ นี่เน่เออไม่ล้างแล้ว นี่กลัวอะไรมาเนี่ยเลย อ่า เอโย ทำไมมันโอเคโอเคโอเคสมาธิสมาธิใช่ไม่ใช่ ป้าป้าไม่ happy กับคุณ ป้าป้ารู้สึกไม่ happy แล้ว โอเค ปุ๊บ กินข้าวเร็ว มีอะไรซื้ออีกไหม อ่ะซื้อไปแล้ว เอช ดี ที วี บวก ดอกยี่สิบห้าเอ่อ เอ่อห้าสิบเลยเหรอก็แค่ตัวตัวซื้อไป ของล่างๆซื้อให้หมดเลยกัน เนี่ยเราเสร็จตัวนี้มา ซื้อ อะไรคุกคุก บอลออฟเยน โอเคซื้อซื้อหมดซื้อหมดเคลียร์หมดทุกอัน อ่ะ ไปซื้อไป ชั้นนี้เริ่มแพง เออ ไม่ได้อยู่ ชั้นนี้เหลือ เอช ดี ที วี ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ นี่ยัง ไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันจะดังหรือเปล่า เสียงพัดลมอ่ะ โอ้โห ป๊อปป้าวิ่งหย่องไปไม่ใช่ป๊อปป้าสิ ป๊อปป้า หิวลูกหัวหิวก็ไปกินข้าวดิ ทำให้ฝันดีเหรอไอ้อันนี้ เราเสียงดังด้วย เอ่อ เอช ดี ที วี มา ทำบวกยี่สิบห้าเงินดอก ส่วนอันนี้ ยี่สิบห้า สโตร์ได้หนึ่งร้อยไอเทมอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย มีชั้นสองด้วยฮะ เอออะไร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  bandit อะไร bandit bandit อุ้ยตกใจตกใจตกใจไม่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 หยุดเดี๋ยวนี้ ไอพวก bandit ไอพวก bandit ไอพวก bandit หยุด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 ไม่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 ขอร้องขอร้อง ไม่ไม่ไม่มีพอป้าตัวเดียวด้วย อือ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย พอป้าไปกินข้าวเร็ว พอป้าไปกินข้าวเฮ้ยตายตาย ไม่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 หยุดหยุดกินหยุดทำพ่อป้าเป็นอะไรกับพ่อป้าเนี่ยผมมาจากบิงกุสเหรอ โอ้ยังจะมีอีกยังจะมีอีกยังจะมีแล้วเมดไม่ช่วยเลย เมดช่วยด้วย คนที่พ่อป้าจะตาย อะไรอ่ะ ต้องหาสิ่งมาช่วยตัวเองละ กาดโดชซื้อมา พอป้ากันเนอร์สองแสนห้า ดีนะซื้อดามา ตังเก็บตังค์สักสองแสนห้าแล้วไปซื้อ Floppa Gunner กัน คือแน่นอน ไม่มีหน้าที่คลีนแล้วหรอ ประมาณหนึ่งร้อย ขอเพิ่มค่าเช่าด้วยได้ไหมเรามีการด็อกแล้วไม่ไม่ต้องห่วง Ambushing your lane เลยนะ Double the lane นะ Dodge เข้าไว้นะดอชเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ Floppa Gunner ก่อน มาให้กินข้าวหรอ เออกินข้าวไปกินข้าวไป มีเมนูด้วย อ่าเอ็กมิลอะไรไม่มีของสักอย่าง อะไร throw item เหรอ ทิ้งขยะหาเศษ เออ มาดิ ไม่ใช่ปากกาคุณดูดิ แต่พวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ไม่รู้แต่ผมมีกาชโดส พรุ่งนี้ผมไปตกปลา สองแสนห้าเอาปลากันนะ Yes. ฮะสามทิเลียน อะไรเนี่ย ปลากันนะช่วยด้วย อืม ไปด้วยการดอช ช็อปน่าสนใจ ช็อป อยากได้ช็อป แสนอะแสนเอง โอ้ แสนใช่ไหม ที่ช็อป เอช็อปหนึ่งแสน บ้านผมต้องแข็งแรง ก็ มันมีพวกโจร น่ารังเกียจ โอเคแปดหมื่นแล้วเก้าหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งเก้าหมื่นสอง หยุดอยู่นิ่งๆ โอเคแสนแสนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย บ้านผมแข็งแรงทนทาน อ่าก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อ อี พี สามนะ สำหรับวันนี้ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอสามไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ